ครับวันนี้เราอยู่ในงาน พิธีเจิมหน้าหน้าทองนะครับ ที่สองอรหันต์เลยนะครับนี่ครับ เป่าเสกเลขยันต์เรียกว่าครบ สายมูโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ เฮงดังปังรวยเลยครับงานนี้
ยะวะมนุสานัง
เปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยเปิดลาภเปิดด้วยนะมาอิมาเปิดด้วยนะชาอิ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิสาริกาเอ๋ยแก้มสาริกาจ๋าสาริกาสาริกาลินางสาริกาปากสาริกาลงไหลสาริกาสาริกาแก้ม
ท้าวเวสสุโนนะโมพุทธายะ
เปิดด้วยการเงินเปิดด้วยการงานเปิดด้วยบารมีเปิดด้วยโชคลาภเปิดด้วยเงินทองขอให้เจ้ากลับไปขอให้เจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองขอให้กลับไปขอให้มีเงินทรัพย์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอจงมาประสิทธิขอจงมาประทานพรให้เจ้าจงกลับไปให้สุขสมหวังสำเร็จ ทุกเรื่องทุกอย่างที่คิดเอาไว้ในใจมาตลอดขอให้มันได้ขอให้ดีขอให้เด่นขอให้ดังขอให้รวยเด้อ
โอม
โอมอะสะอะโอมอะสะนาคีนาคานุสีนาคีนาคารัง ขอจงมาประทานพรให้ลูกหลานจงสำเร็จการเงินการงานโชคลาภขอให้กลับไปขอให้ร่ำให้รวย
ฮะ
ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
โอ้ ไม่รู้จะลงอะไรเลยเนี่ย
ขอให้สำเร็จสมหวังให้เจ้ากลับไปขอให้เจ้าจงหมดหนี้หมดสิน
อะ ไม่อยากจะไปลงบนนี้พอดี
นี่ครับผู้ศรัทธา
เปิด
อิติปิโส
นะครับ
ดวงจงมาเปิดดวงสร้างมาเปิดดวงเปิดดวงด้วยนะเมตตานะโมพุทธายะจงมาเปิดตัวกูจงมาเปิดใจกูจงมาเปิดลาภเปิดบารมีให้เจ้ากลับไปให้สำเร็จสมหวังด้วยการเงินการงาน
วิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังอิโสอิติ อิติปิโสวิเศษเส อิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิติโสตัง
วันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันของเจ้าขอให้เจ้าจงสำเร็จขอให้เจ้าจงได้ขอให้เจ้าจงมีขอให้เจ้าจงร่ำรวยให้การเงินมันเข้าการงานมันเข้าการเงินมันคล่องแคล่วขอให้เจ้าจงมีขึ้นขอบารมี
จงนำโชคลาภและแก้วแหวนเงินทองวาสนาไม้เจ้าปี ติ อิ อิติปรมิตาทิสาอิติสมิโยมคตาอิติโพธิมนุโตอิติปิโสจะเตนะโมพิสวาทหลงไหลพิสมัยยินดีใจจิตคิดถึงเขาคึงวิญญาวิชาจารณะสัมปโนนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ
พ่อแก่พ่อปู่จงมาประสิทธิลูกหลานให้จงสำเร็จสมหวังด้วยนะเมตตา ทายะ เรามา
พระพุทธองค์ทั้งเสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทอง มีสีสันวรรณะงดงามฉันใด ขอให้มนุษย์ทั้งหลายจงมารักเจ้าฉันนั้น ถ้าท้าวพญาเสน่หารักกันยาหญิงสาวแก่แม่ไม้ก็มาร้องไห้หลงไหลกอดรับบัตรสวัสดิ์เห็นหน้ามึงนั่งนิ่งอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหามึงเอหิพุทธังเอหิธรรมะเอหิสังฆะพุทธังรักจนตายธรรมะรักอยากตายสังฆตามานาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสิสิสัพพเมตตาสัพพคุณาสัพพเสน่หาปะสุทธิเตอิมานิปัญจศีลาปทานิสมาธิยามิสุกาโลโหติสัพพ นะกาโล โมกาโลโหติสโมโมโลกาโลโหติ สุนะโมโลมะยังพันเตนะโมพุทธายะมะอะอุโลโมนะสุมะอะอุสุนะโมโลโมจังงังงังจังโม
มีอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวในพิธีนี้เปลี่ยนทรงใหม่ สาธุสาธุ
จะเอาเอาอะไร
อาจารย์อาจารย์ไม่ให้ผมก็จะเอา
เออ
เอาเอ่อโชคลาภโชคลาภ
ชม
เมื่อตอนกลางวัน
อ่ะ ไม่ลงทับพอดี
ครับ
โดยมารยาท ปัทมังพินทุตังชาตังทุติยังทันทะเมจัตตยัมเพตะเววัจเตนะ
โอมอะสะ นาคีนาคาธิบดีนาคีนาคานังโอมอะสะนาคีนาคะนาคีนาคาธิบดีนาคีนาคานัง
นามนังสมาโสยุตโสยุตถะเอหิเมนามะทั้งหลายกูข้าพเจ้าพึงหมายชื่อว่า
สั่งเปิดสั่งเปิดสั่งเปิดเปิดสายยานบารมีเปิดสายยานบารมีพ่อแก่เปิดสายยานบารมีพ่อปู่พุทธจงนักราชพ่อปู่ฤาษีขอบารมีพ่อปู่
ณรักโชคกาโลโหติชมพูจงบังเกิด
ลือลือก็ดีพ่อปู่นาโคนาคานาคีนาคาจงมาประสิทธิด้วย
เย อะ เย
บารมี
อุ
พ่อปู่แม่ย่า
อา กะ
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาขออัญเชิญบารมีญาณจงมาประสิทธิใจสังขารขอให้เจ้าจงแข็งแรงขอให้เจ้าจงมีความ
สะ ตังเมสถิโกมังสุเลโสอปนาปาสุสุปิอัฏฐสติปุวิสเวกุโกกะโก
อุดมสมบูรณ์ในการเงินการงานทรัพย์โชคลาภวาสนาบารมีขอให้เจ้าจงได้ขอให้เจ้าจงกลับมารวยเหมือนเดิมขอให้เจ้าจงกลับมาได้เงินได้งานเหมือนเดิมที่เจ้าคิดเอาไว้
นะโมพุทธายะสะสุมัง ขอความโชคดี จงมาบังเกิดกับเจ้าอย่างง่ายดายด้วยกันหะเนหะอุเยอะเยอุอากะสะมะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชา
ขอให้สำเร็จสมหวัง ขอให้เจ้าจงได้เดินทางไปต่างประเทศเด้อ
นะชาลีติความโชคดีทั้งหลายจงมาบังเกิดเลยนะชาลีติ
เมื่อตอนกลางวันได้
สำเร็จสมหวังนะแม่นะ
หน้าหน้าทอง ตอนนี้ได้โชคลาภ
ได้
อาจารย์ลูกศิษย์คานตามคุณมาเลย ลูกศิษย์ตามตาม
หรือชาติกุเลย
เหนื่อยไหม
ไม่ได้พักเลย
ยสัญจะ หรือโสภคัญจะสาลีหลังหรือธรรมเสสนังวลังหรือมันตังน้ำมามหังกวักจิโอ
พูดอีสานไหม
ทำไมไม่พูดอีสาน
พยัญชนะเนนิมิตพยัญชนะผลตายลงอาคมโอ
คนกรุงเทพเดี๋ยวนี้พูดอีสานได้นะ ว่าใดพอ
นะโอนะโตสัพพกิเลสังนะโอนะโตทิฏฐิชาลัญจะ
เขาเรียกบวชเป็นภาษาอีสานนะ
ฮะ
นะโอนะโตตังนะมามิหัง
เหรอ เออ
พุทธังร่วมจิต
เป็นภาษาธรรมแล้ว
ภาษาธรรมเหรอ
ธัมมังร่วมใจสังฆังอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหามึงอุโอวัตตะสงสารโอมหลงหลงมหาหลงสารพัดเจียหลงหลงทั้งกิ่งหลงทั้งก้านหลงทั้งรากหลงทั้งใบหลงทั้งจิตหลงทั้งใจคนได้ยินมึงน้ำตาตกนกได้ยินมึงน้ำตาไหลมนุษย์หญิงชายทั้งหลายเอ๋ยใครได้ยินเสียงภูริสวาทมึงทนอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหามึง ภูประสิทธิสวาหะโอลึโอลือโอลึโอลือโอลึโอลือโอลือโอลือโออ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยว
สุดยอดครับ
ที่
ช่วยบทเข้าไป
ทำ
<laughs>
ทำแล้วทำอยู่
สุดยอดแล้วสุดยอดเลย
เดี๋ยวมันตีกัน
ไม่ <laughs> เป็นไร
มีสองคนที่ดังเนี่ยตอนนี้
ดังดังกำลังดังครับกำลังดัง
หัวเป่าไม่เข้า
อาจารย์ต้องเนี้ยผู้หญิงเขาคิดนะ
เออ
มันแรงขนาดนี้
เข้าไปเลยค่ะ
เอาอาจารย์ก็ได้นะต่ออาจารย์ก็ได้นะ
ลงไปเลยครับลงไป
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยไม่เป็นไร
ลงไปแล้ว
อาจารย์รออยู่ครับ
ผมเหลือสองอาจารย์ยังไม่ลง ผมจะต้องได้ครบโหล
ไม่ไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบไม่เอาแมว
ไม่งั้นผมไม่ยอมผมอุตส่าห์เปลี่ยนทรงแล้วเนี่ย
อยากให้ มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้
ไปแล้วลูกศิษย์มันหลงอาจารย์
โชคลาภ
ไม่ ไม่ใช่อาจารย์หลงลูกศิษย์นะ
เอาแบบไหน
อย่านะอาจารย์ไม่เหมือนในหนังนะอาจารย์ ตาย เห็นแต่ในหนังนะ
นี้ของจริง
ที่นั่นอยู่
กลับมาไว้นะ
เอาเอา นะเอามือซ้าย หยิบไปที่สะดือ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง
หยิกไว้ที่สะดือ นึกถึงพ่อแม่เรา
บูชาพุทธังบูชาธรรมังบูชาสังฆบูชาพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนาสังฆรัตนาพุทธังรัตนาธัมมังรัตนาสังฆรัตนาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาพุทโธภะคะวาติ
นึกถึงแม่เรา สะดือเราติดจากแม่ แม่ติดจากยาย
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดสายยานพญานาคราชเปิดสายยานนางโพนาคาเปิดด้วยนะมาเมตา
ยายติดจากทวดทวดติดจากเทียบ สวรรค์ส่งเรามาเกิด เรามีพี่น้องกี่ชาติกี่ภพขอให้กลับมา
นะเมตตานะมาเมมามหาลภูมหาลภวันตุเม
บรรจบพบกันมาช่วยกัน
โอมอะวะนาคีนาคาธิบดีนาคีนาคานัง
มาตาปิตุอุปฐานังปุตตะทารักษะ
ขอบารมีพ่อปู่บารมีพ่อปู่ยานแม่ย่าจงมาประสิทธิ
สังขโหพุทธังเสน่หาธรรมังเสน่หาสังฆังเสน่
มาประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ
หา
อัญเชิญยานแม่ย่าอัญเชิญยานพ่อปู่จงมาจงมาเอเอกิยังมะมะนะมาเมมามหาลภูมหาลภวันตุเม ขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าศรีสุโธขอบารมีปู่นางโพนาคาขอจงมาประสิทธิละขอจงมีแต่ความร่ำรวยขอจงมีแต่ความปัง
บารมี ตังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอให้เปิด
ขอจงมีแต่ความโชคดีให้รับทรัพย์รับเงินขอให้เจ้าจงสำเร็จสมหวังไม่ว่าจะเป็นการงานที่เจ้าทำอยู่ขอให้มันได้เงินขอให้มันได้เต็มเต็มขอเจ้าจงสำเร็จขอเจ้าจงได้เดินทางไปเมืองนอกเมืองนาขอเจ้าจงมีเงินเข้ามามีงานเข้ามาขอให้วันนี้กลับไปขอให้สมหวังสำเร็จในชื่อเสียงบารมีของเจ้าขอให้จงมาประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะพุทธะมะนุมะอะอุ
ตังโมกนาพุทธปานิไทย อ่ะตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีคนมาอุปถัมภ์เราละ ไม่ต้องกราบ
ร่ำรวยนะให้สำเร็จเดี๋ยวจะได้เงินได้งานนะ
อิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมนะ
ไม่เกินสองวัน
ได้
สองวันสามวันเงินเข้า
ดู
อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมนะพุทธตังอิโสตังพุทธังอิ
ยังไม่เคย เอา
ติปิโสวิเศษเสอิ
เอาไม่รู้อะวนเหรอ เอาเหรอแม่ไม่รู้
จงนำโชคลาภและแก้วแหวนเงินทองและวาสนามา
แล้วแล้วแล้วไปที่ไหน เอาเหรอ เปิดไม่รู้เรื่อง
ไม่จนไม่จนได้รวยได้เด็อย่าเข้ามาบอกจนได้อะไร
หืม แม่
อิโสตังจงนำโชคลาภแก้วแหวนเงินทองและวาสนามาให้
แกแกชอบแกชอบคนไหนก็ให้แกวนตามนั้นแหละ แต่ต้องเข้าแถวเออแต่ก็ต้องเข้าแถวนั่นเอง
พุทธังเปิดดวงนะมังเปิดดวงสังฆังเปิดดวงพุทธังเปิดลายมือนะมังเปิดดวงลายมือสังฆังเปิดดวงลายมือเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยน้ำเมตตาเปิดด้วยน้ำมะพะตังเปิดด้วยสัพพะตานาชาริตินาชาริติมหาลาโภมหาลาภาภวันตุเมสิทธิกิตังสิทธิธรรมังสิทธิกายะสารโตสิทธิเตโชวันตาริตังสัพพะละปังภวันตุเม
ลงเลยนะ นั่นแหละ จินดามณีเทพเทพตังเทวนังสัพเทวนัง
ขอให้เจ้ากลับไปขอให้เจ้าจงมีหน้าหน้าทองขอ
เทวนัง อิสตัง
กูประสิทธิกูจงสถาพรให้เจ้าขอเจ้ากลับไปสำเร็จสมหวังในการเงินการงานการค้าขายชีวิตครอบครัวจงดีขึ้นขอดวงเจ้าจงเปิดดวงเจ้าจงได้รับทรัพย์ดวงเจ้าจงได้รับเงินขอให้วันนี้เจ้าเป็นวันของเจ้าขอเจ้าจงดวงดีจงเปิดทำอะไรก็ขอให้วันนี้จงเงินเข้าเงินเข้าขอเจ้าจงมีทรัพย์มีเงินเข้ามาในวันนี้เป็นวันดีของเจ้าขอเจ้ากลับไปขอเจ้าจงมีโชคร่ำรวยเข้ามาขอเจ้าจงมีเงินเข้ามาก้อนใหญ่ขอบารมีกูจงมาประสิทธิด้วยนะหน้าทองนะมหาเสน่ห์ธรรมังนะมหาเมตตามหาหลงไหลพุทธังหลงไหลธรรมังหลงไหลสังฆังหลงไหลพุทธังชอบธรรมังชอบสังฆังชอบพุทธเมตตาธรรมังเมตตาสังฆังเมตตาพุทธังรักธรรมังรักสังฆังรักรักด้วยนะ
มามะมะบุรุษปังเตนะ
แล้วเราคือคนเห็นมา
โมพุทธายะนะมะปะทะสังฆปะมะมะอะอุ
ต้องมีอะไร อาจารย์จะไหวไหมคือเขาก็ไปเคลียร์อะไรให้ เขาให้เราเขาปล่อยเรากลับบ้าน
พุทธังเปิดกำลังเปิดเปิดด้วยหน้าผากเปิดด้วยหน้าเปิดด้วยหน้าปากเปิดด้วย ตาเปิดด้วยหูเปิดให้เจ้าจงมีทรัพย์เปิดให้เจ้าจงร่ำเปิดเผยเจ้าจงมั่งมีเผยเจ้าจงมีความสุขคนชอบคนเมตตาคนนิยมชมชอบขอจงดวงดีอยู่ในกายเจ้า
หน้าประจำใจ มีนะ เราไป
ขอให้จงมีจงมาจงได้จงเปิดจงดวงดีจงเปิดจงมาจงมาสัพพะ
นอน
สารติมหาลาโภมหาลาภาภะวะ ขอกลับไปขอให้จงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในวันข้าง สำเร็จ
สีเจริญสีสีเรื่องงามยิ่งโชคนี้ จำเริญใครเห็นใครใครเห็นใครชมด้วยเดชอาคมของข้าพเจ้าเอวังสม
ควรจะมาใช่ไหม หลานคน คือไม่ใช่หมายถึงหนูเข้าใจแต่ว่าหนู
ยาดีแล้ว เอหิโตเอหิปุริโสมะมะพุทธนะนะลักขิเอกับมะ
ไหน
อากาสาลิกาสังกากาอนุโลมาปะนะ
ค่ะ
แม่ลงคลิปช่อง
อ๋อได้ค่ะพี่ค่ะ
ได้นะ
พุทโธพุทธานังพุทธันจะพุทธสุปฏิตังพุทธตังสมุลุปโต
รออยู่ครับ กำลังมอบตัวกับอาจารย์อยู่
กินได้
ยักษ์ใหญ่
คิดถึงกัน มันจะลุกได้ยัง เขาหายไปแล้วก็ไม่ได้สักคน
เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้วรอแม่ปาง
นั่นเลย ถ้าไม่ไหวอะ มันบอกว่าสามชั่วโมง ไม่ไหวต้องไปนอนที่อาจารย์ มันนอนจริงๆมันนอนมันไม่ happy ต้องนอนบ้าน ที่นอนบ้านนี่นะฉันนี่ซ้ายขวาเลยจ้ะมันจะโง่ข้าง
ตังเปิดดวงตังเปิดดวงตังเปิดดวงพุทธังเปิดโชคธัมมังเปิดโชคสังฆังเปิดโชคพุทธังเปิดทรัพย์ธัมมังเปิดทรัพย์สังฆังเปิดทรัพย์พุทธังเปิดตังธัมมังเปิดตังสังฆังเปิดตังพุทธังเปิดเงินธัมมังเปิดเงินสังฆังเปิดเงินเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดทองเปิดเปิดทางเปิดดวงเปิดลาภเปิดบารมีเปิดด้วยนะมามีมาเปิดด้วยนะเมตตาเปิดด้วยนะชาลิติเปิดให้เจ้าจงได้เงินเปิดเจ้าจงได้ทรัพย์เปิดเจ้าจงร่ำรวยเปิดเจ้าจงค้าขายดีเปิดเจ้าจงเป็นเศรษฐีเปิดเจ้าจงดวงดีเปิดให้เจ้าจงได้เงินเปิดให้เจ้าสำเร็จเปิดให้จงสมหวังเปิดให้เจ้าจงดวงเปิดเปิดเจ้าจงดวงดีกลับไปขอให้เจ้าวันนี้กลับไปขอให้เจ้าจงมีโชคโชคใหญ่เข้ามาโชคก้อนใหญ่เข้ามาลาภใหญ่เข้ามาขอให้จงปังทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะปะมะโอมะอะโอสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิตถาคโตสิทธิเตโชวันชัยจังสัพพะอภวันตุเต ขอให้กลับไปขอให้สำเร็จทุกเรื่องทุกอาชีพทุกอย่างมีครูอาจารย์เจ้าด้วยขอให้บารมีครูและครูทุกท่านจงประทานพรให้สำเร็จสมหวังกลับไปด้วยมนต์มหามนต์เงินมหาร้อยแปดทั้งหลายจงมาจงมาเอหิยะมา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 มีมา
พี่ๆเขาถ่ายกล้องอยู่
มหาลาโภมหาลาปังมหาลุเลมหาราชาพระวันตุเม สาธุ
ครับผม เมื่อเสร็จแล้วท่านอาจารย์ทั้งหมดจะเพิ่งไปไหนนะครับ อาจารย์ชาญขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ทั้งหมดถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านบนใช่ไหมครับอาจารย์ อ่ะตรงนี้ฮะครับผม ครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะครับ อาจารย์ ที่ อยู่ในกลุ่มของเรานะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ถ่ายรูป ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้อธิษฐานจิต ไหว้ขอพรกับพระเสาร์และพระราหูที่อยู่ด้านบนนะครับ เชิญท่านขอพรได้เลยนะครับ ส่วนท่านอาจารย์ก็เรียนเชิญถ่ายรูป ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นวันนี้เราคงเสร็จพิธีกรรมทั้งหมดตรงนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ